ขออนุญาตใส่มือเลย
ใส่มือมันแสบกว่า
ใส่มือมันแสบอืมคำทำอิบนัวดีเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ตำบักหุ่ง
แซ่บ
ตำบักหุ่งนี่ก็กินให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าเฮ็ดอันแล้วแหละมีข้าวเหนียวนำกินกับข้าวเหนียว <laughs> มันโดน <laughs> มาคุงเอื้อยเพิ่นตำมาให้มีเสียงรถนำได้เฮ็ดอีเต็นเนาะผักกัดมีกระถินนำแล้วก็ผักบงนำนี่กระถินใส่กับมะคุงเข้ากันอยู่แหละ
แซ่บ
อืมอืมโอ้อากาศเย็นเนาะ
<laughs> ย่านแต่มันสิปิว <laughs> โอ้ย
ลมคักครับหากระแปลงจากบวมแล้วเก็บบ่แล้วจ้ะ
มีโทรศัพท์ไลฟ์สดเฟซบุ๊ก
มาคุง เอฟ ซี เพิ่นมาให้บอกว่ากินมะคุงให้แหน่กินตำมะคุงให้แหน่จัดให้บ่ยากให้กินตัวใดคอรถเนาะ
เดี๋ยวสิหามาเดี๋ยวสิหามากิน
กินกับข้าว อืม
ขอแต่ เอฟ ซี มา เอฟ ซี ขอ
เอฟ ซีคอใด
จัดการให้เลย
จัดการสนามรถ
คัน เอฟ ซี มันขอให้กินนางช้างก็หาแล้ว
ผักกระถินไปมัก คำใหญ่ๆดอกจึงแซ่บ
นี่
มักคำใหญ่ๆนะผักสีลายดอก
แซ่บแล้วเราจะเอานี่สี่นาที
ขออนุญาตนะ อืม
มาเด้อมาเด้อ
อืมกินบ่กินบ่
อืมกินบ่เป็น
มันจะหั่นมายำ
เผ็ดขนาดขนาดว่าซ้ำนี้ยังเผ็ดโอ้คันเผ็ดนี่สิซ้ำใดคันใส่หลายกว่านี้
อืม เผ็ดบ่
กินบ่
เผ็ดบ่
เผ็ด
ธรรมชาติเหรอ
โอ้ยบ่เป็นตัวเดี๋ยวนี้เผ็ดอีหลี
อือมันอยากบอกเนาะ
<laughs> โอ้
ปลาแดกเอาเป็นตอนนู่นน่ะ
ประเดี๋ยวนี้หาซื้อใหม่ๆนะฮะก็ไปซื้อบางอย่างเนี่ยมาติดตามโอ้
ไทยเพิ่นเป็นปลาร้าไทยอีสานเพิ่นมักนะของมักนะ
ของแซ่บ
ขออนุญาตฉีกได้นี่อืมฉีกเป็นตอนน่ะความเฮ็ดเวียกแล้ว
เห็นเรื่องแล้วเลยจัดการ
ตำกุ้งเนาะ
อยากกินตำมะคุงเลย
ช่วงนี้บ่ค่อยว่างปานใดมีเวียกเกี่ยวข้าว
เขายามแล้ว
ฮอดยามเกี่ยวข้าวบ่มี เอฟ ซี มาเกี่ยวนำ
พี่แม่จะดีกันมาช่วยแน่พอสุกแล้ว เอฟ ซี ผู้สาวแห่งนี้
เรากินบ่บ่
Siap siap kasih tuh. Bilang ke mama mantu. In the bathroom, in the bathroom. Mama muda.